โอ้ ดี จะ ทำอะไรขี่หลังแม่เหรอป๊อกกะเล็ก ยิ้มสิยิ้มหวานดิ เฮ้ยอยากอาย จะ ยิ้มแล้วจะเอ้ย จะ จะ เตเตอยู่ใส่เต พี่เตอยู่ไหน อ่ะ โอ้ เจ็ดเจ็ด อืม เจ็ดเจ็ดเออนะเจ็ดเจ็ด เออเออ เออ อืมรักแม่แล้วจุ๊บแม่ไหมจุ๊บแม่ก่อน จุ๊บแม่ไหม มันดมขี้ตะแลกของยัง เออ จุ๊บแม่ก่อน จุ๊บแม่ไหม อ่ะ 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 เออปู จีจะ up and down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  <laughs> อ๋อ Open nation open nation open nation open nation ตบมือ <laughs> ตบมืออ่ะแพะแพะเอ่ยนะ หนูทำไงแพะแพะเอ่ยอะ แพะแพะเอ่ยมันร้องแพะแพะเอ้ยอยากอายกล้อง เห็นแล้ว แพะแพะเอ่ยมันร้องแพะแพะ โอ๊ย เอา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลง แขนขึ้นและลง <laughs> ลองไปต่อบ่เป็น อิหยังล่ะ อะไรอีก เอาอะไรอีก บุย อ่ะเสียงเสียงไก่ตะเขียวร้องไงลูก ไก่ตะเขียวร้องไงนะ โอ้ยข้อสิหักดอก ไก่ตะเขียวร้องไงนะ ไก่ตะเขียว โอ้โอ้ตายตาย โอ้ ช้างร้องไง ช้างร้องไงนะช้างอ่ะ ฮ่าช้างร้องไง ตึง เอาจุบ แมวร้องไง แมว แมวร้องไง แมวร้องไง แมวร้องไง